สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้มาเซอร์ไพรส์ยายครับบอกว่าบอกว่าเอาอย่างไรยาย
โอ้ยเอาอีหยังเนาะเนาะ
บอกว่าซื้อเองเลยนะเนี่ยเงินบอกว่าเองเลยนะเนี่ย
โอ้ยพอดียายบ่มีสินนุ่งเด้นี่ อืม อ้าพอดีเลยยายก็จะไปหั่นวันที่ยี่สิบห้าวันที่ห้าเดือนหน้าวันที่ไปซื้อเงินออก เดือนหน้ามึง
หนึ่ง สอง สาม สี่
อ้าวก็คือมีเงินไว้
สองร้อย งานมือยายถือใจบอบอกว่าเลือกให้เองเลยนะ
งามหลานซื้อให้ใครสิบ่อยากงามตัวเนาะ
บอกว่าเลือกตั้งแต่เมื่อคืน
ที่ฟ้า หลานคือมีเงินซื้อให้ยายวะ
เงินเดือนเด็กหน่อยนั่นไหนหกร้อย
ที่ฟ้าคือเก่งแข่งหลานกูนี่แม่จู อืม
ยายไปลงมึงดูใจได้บ่
ไปหยิบไป
เขาเงียบเจ็บเรียบร้อยหมดทุกตรง
อืม ลูกหลานผมจะซื้อถึงให้ยายดีแท้นี่แม่ เกิดมาจังไหนคือซื้อถึงให้ยายนุ่งนี่แม่ อืม
หนังเสียใจละ
อืม วันนี้สินุ่งพอดีมีสินไหมตรงเดียวที่ขาดมาแล้ว
ลาก็เห็นยายจมบาพรุ่งนี้สินุ่งลาก็เลยเตือนยาย
ที่ อืมคือเก่งเสียว่าหลานกูนี่แม่อืม โอ้ยมากูตรงบักหลากูซื้อให้มากูตรงเลยน่ะ มาก็มากันนุ่งให้หมดเลยเนาะหลานเนาะอืม วันนี้ตาเลยวันนี้
อีตาเดี๋ยวอ่อนสิซื้อกางเกงให้ที่หลัง
อืม เดี๋ยวเขาให้เงินสองพันสามพันจะซื้อสองตรงจ้าทีไหน มันพอได้ซื้ออยู่ มันจะไม่จากปาก แค่ตรงไหนเห็น
สีชมพูอองตองสวยงามสีนี้ก็สวยสีนี้ก็สวยสีนี้ก็สวยสีนั่นก็สวย
สีใดสวยสุด สีหยังอ่ะ
ชมพู
อืม มันถือมันเยอะแยะเลยมึง
แล้วคนถือใจคนไหน ล้างถือให้
อืม
ได้บอกสีตรงเลยอีตาอีตาแล้วที่หลังบอกว่าที่ซื้อกางเกงมาให้เด้อ
ครับ
กางเกงเสร็จเท่เลย
ครับ
เจนี่นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ